มีธุรกิจที่มีหน้าร้านอยู่แล้ว หน้าที่ของเราคือทำยังไงล่ะ ให้คนที่เขาเนี่ยใช้โทรศัพท์มือถือหรืออยู่ในออนไลน์รู้จักเรามากยิ่งขึ้น ปัจจุบันนี้เวลาที่คนอยากจะไปใช้บริการที่ไหน เขาจะ search หาข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือหรือจากในออนไลน์ก่อนเสมอ หน้าที่ของเราคือเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในออนไลน์ให้คนรู้จัก ให้คนเชื่อมั่น ให้คนเชื่อถือ ให้คนมั่นใจในตัวเรา จะเชื่อมั่นมั่นใจเชื่อถือได้ยังไงหนึ่งเราต้องเอาหน้าของเรามาการันตี ตั้งแต่ช่องของเรารูปโปรไฟล์ก็ต้องเป็นหน้าเรา ชื่อช่องก็ต้องชัดเจนว่าเราเป็นใครมาทำอะไร ไบโอหรือตรงประวัติของเราก็จะต้องบอกชัดเจนว่าเราเนี่ยเข้ามาทำธุรกิจกิจการอะไรจะติดต่อเราได้ยังไง จะสั่งซื้อยังไง หรือมีการบริการหลังการขายไหมรับประกันสินค้าอะไรยังไงต้องบอกให้ชัดค่ะ ต่อไปนะคะ ไปดูกันในเรื่องของคลิปวิดีโอค่ะ คลิปวิดีโอเนี่ยเป็นตัวตัดสินเลยนะ ว่าเขาจะติดตามเราหรือไม่ติดตามเรา คนเนี่ยจะติดตามเราก็ต่อเมื่อเขามาดูคลิปวิดีโอของเราแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์ว่ะมันมีประโยชน์ว่ะ เรารู้สึกเราได้อะไรจากคนคนนี้หรือชอบหรือถูกใจหรือต้องชะตาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยกดติดตามเราเขามามีปฏิสัมพันธ์กับเรานะคะ เหมือนคนที่รู้จักกัน ทีนี้เวลาที่เรามีธุรกิจอยู่ในออฟไลน์อยู่แล้วใช่ไหมแล้วเราอยากให้คนเนี่ยมาใช้บริการเราเยอะๆ คนที่มาใช้บริการเรา หรือคนที่จะมาซื้อสินค้าของเราเนี่ย คนซื้อของจากคนที่รู้จัก หน้าที่ของเราทำให้คนรู้จักเราเยอะๆ เมื่อคนรู้จักเราเยอะ คนเชื่อมั่น คนเชื่อถือ คนเชื่อใจ คนเป็นเพื่อนกับเรา เราออกมาแก้ปัญหาค่ะ มาแก้ปัญหาค่ะ step ต่อไปคือการออกมาแก้ปัญหาให้กับผู้คนบนออนไลน์ เมื่อเราแก้ปัญหาให้กับเขาได้ คุณมีสินค้าอะไร มีบริการอะไร เอาสินค้าและบริการนั่นแหละ เข้ามาเสิร์ฟการแก้ปัญหา เจ้าตัวสินค้าและบริการนั้นก็คือเป็นที่มาของรายได้ของคุณ ฟังขนาดนี้แล้วพอจะเห็นภาพรวมทั้งหมดใช่ไหมคะ ในเรื่องการสร้างรายได้บนออนไลน์ วันนี้ถ้าเกิดคุณมีกิจการอยู่ในออฟไลน์อยู่แล้ว คุณโคตรโชคดี วันนี้ถ้าคุณมีสินค้าอยู่แล้วคุณโคตรโชคดี แค่ทำยังไงให้คนเห็นคุณเยอะๆทำยังไงให้คนเชื่อใจเชื่อถือเชื่อมั่น เห็นความเชี่ยวชาญรักคุณและเขาก็สนับสนุนคุณ หน้าที่ของคุณก็คือเอาตัวเองเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์นะคะ ครูผึ้งขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ อย่าลืมกดติดตามคลิปดีๆของครูผึ้งสอนในเรื่องการทำธุรกิจออนไลน์และออกมาไลฟ์สดทุกวันเวลาบ่ายโมง แล้วเจอกันค่ะทุกคน